คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม 45 นาที กับช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2564 ซึ่งผมก็จะนำคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของผมนี่ครับให้ไว้ในกลุ่ม 45 นาทีอีกเช่นเคย ท่านใดนะครับสนใจอยากเข้ากลุ่ม 45 นาที เพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของผมเองเสือฮอตหรือท่านอยากได้นะครับบทวิเคราะห์ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกจากแอดมินกลุ่ม 45 นาที หรือจากพี่เสือในกลุ่ม 45 นาทีนะครับ ท่านอื่นๆ ก็ลองแอดไลน์มาสอบถามคุยกันได้นะครับ ที่ไลน์ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แต่ในกลุ่มของเรานั้นเป็นกลุ่มสื่อนะครับที่คอยให้ทัศนฟุตบอลเกี่ยวกับฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกเพียงอย่างเดียวเท่านั้นไม่ได้ขึ้นตรงกับเว็บใดๆ ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับในการ support กลุ่มตกเฉลี่ยเพียงวันละ 10 บาทต่อวันเท่านั้นนะครับ สนใจนะครับอยากเข้ากลุ่ม 45 นาทีนะครับเพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกเพื่อเอาไว้ลงทุนก่อนใครแอดไลน์ไปเลยครับที่ไลน์ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม 45 นาที ทางกลุ่ม 45 นาทีเราก็มีบริการนะครับรูปแบบใหม่ก็คือบริการรูปแบบรายวันนะครับ ท่านสามารถเลือกที่ว่าท่านอยากรับได้เอง หรือวันที่ท่านอยากลงทุนได้เลยนะครับ ในราคา 15 บาท ท่านจะได้ตัว Double VVIP จากแอดมินกลุ่ม 45 นาที เป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกอย่างละเอียดเลยนะครับ แล้วก็จะมีฟุตบอลจากทีมเสือ ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ หรืออาจจะเป็นบทวิเคราะห์นะครับนะ เป็นฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกถึง 5 คู่เลยทีเดียวนะครับ เอาไว้ให้ท่านลงทุนนะครับ สนใจสั่งซื้อแบบรายวันนะครับ แอดไลน์ไปเลยครับที่ไลน์ @over168 ได้เลยครับ สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังบทวิเคราะห์นะครับ ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตทางช่องลงเป็นยิง เจอภาพนี้นะครับ อย่าลืมครับแคปภาพหน้าจอนี้ไว้เลยครับ สามารถนำไปเป็นส่วนลดนะครับมูลค่า 50 บาท ในการสมัครขอเข้ากลุ่ม 45 นาทีได้เลยนะครับ ครับสำหรับฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกเสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับ จะพาทุกท่านไปฟุตบอลลีกนอร์เวย์ทิปเปลิเกนนะครับเตะเวลา 5 ทุ่มนะครับคู่ระหว่างไวกิ้ง FK พบกับซานเดฟยอร์ดนะครับคู่นี้เปิดนะครับราคาสูงมาที่ 3 ลูกนะครับแต่ปัจจุบันไหลมาที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับโดยเบท365 จ่ายน้ำฝั่งสูงอยู่ 0.95 และจ่ายฝั่งต่ำอยู่ที่ 0.90 ส่วนคราวจ่ายน้ำฝั่งสูงอยู่ที่ 0.97 และจ่ายฝั่งต่ำอยู่ที่ 0.91 นะครับก็ราคา 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งน้ำ 0.95 ฝั่งสูงก็ถือว่ายังพอลงทุนได้นะครับไม่แพงเกินไปนะครับยังอยู่ในเกณฑ์นะครับ คู่นี้ผมจับมาด้วยเหตุผลทางด้านราคานะครับในหน้าบอลต่อนะครับตอนแรกอยู่ใน เรทราคาครึ่งลูกแล้วไหลนะครับไปถึง 1 ลูกและราคาพูนะครับก็สอดคล้องกับราคาแฮนดิแคป1ลูกในหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคาไปได้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เจาะลึกกันเลยครับ เริ่มกันที่นะครับสถิติการพบกันนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมเลยแข่งเมื่อวันที่ 19 เดือน 6 2021 ที่ผ่านมาเป็นนะครับฟุตบอลลีกนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 นี่แหละครับเป็นซานเดฟยอร์ดเปิดบ้านเอาชนะไวกิ้ง FK ไปด้วยสกอร์ 3-0 นะครับในเรทราคาปปนะครับวันนี้ได้กลับมาเล่นที่บ้านไวกิ้งนะครับ ส่วนนะครับสถิติการลงเล่น 5 นัดหลังสุดนะครับของทั้ง 2 ทีมทุกรายการ นะไวกิ้ง FK 5 นัดหลังสุดชนะ 60% เสมอ 20% และแพ้ไป 20% ก็คือชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนซันเดยอฟ5 นัดหลังสุดชนะไป 20% เสมอ 40% และแพ้ไป 40% ก็คือชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ฟอร์มในตรงนี้ 5 นัดหลังสุดก็ต้องบอกว่าเป็นเจ้าบ้านอย่างไวกิ้ง FK ที่ทำได้ดีกว่านะครับ ส่วนสถิติการยิงประตู 5 นัดหลังสุดและเสียประตู 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมไวกิ้ง FK 5 นัดหลังสุดยิงได้ถึง 11 ประตูคิดเฉลี่ยนัดละ 2.2 ต่อเกม ส่วนเกมรับก็เสียไป 8 ประตูคิดเฉลี่ยนัดละ 1.6 ต่อเกมนะ ส่วนทีมเยือนอย่างซันเดยอร์5 นัดหลังสุดก็ยิงไป 5 ประตูคิดเฉลี่ยนัดละ 1.0 ต่อเกมส่วนเกมรับเสียไป 10 ประตูคิดเฉลี่ยนัดละ 2.0 ต่อเกม นะฟอร์มไวกิ้งก็ดีกว่าเรื่องของการยิงประตูไวกิ้งก็ทำได้ดีกว่านะครับส่วนเกมรับนะครับก็พอมีเสียอยู่บ้างนะสำหรับไวกิ้งแต่เป็นซัมเดฟยอร์ดนะครับที่เสียเยอะกว่านะครับเสียเฉลี่ยนัดละ 2 ในตรงจุดนี้นะครับ ส่วนผลงานการได้เล่นในบ้านนะครับ5 นัดหลังสุดของไวกิ้งและการออกเยือน 5 นัดหลังสุดของซันเดฟยอร์ดนะครับ เริ่มกันที่สถิตินะครับ ไวกิ้งชนะไปถึง 80% เสมอ 0% และแพ้ไป 20% ก็คือเมื่อเล่นในบ้านชนะไปถึง 4 เสมอ 0 และแพ้เพียงนัดเดียวเท่านั้น ส่วนซานเดฟยอร์ดเมื่อออกเยือน 5 นัดหลังสุดชนะ 20% เสมอ 40% และแพ้ไป 40% นะครับก็คือเมื่อออกเยือนชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 นะครับฟอร์มตรงนี้ก็เป็นไวกิ้งที่ดีกว่านะครับชัดเจนและวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับยิ่งได้เปรียบเข้าไปใหญ่ ส่วนเรื่องของการยิงประตู 5 นัดหลังสุดเมื่อเล่นในบ้านไวกิ้งยิงไปถึง 12 ประตูคิดเฉลี่ยนัดละ 2.4 เกมรับเสียไป 9 ประตูคิดเฉลี่ยนัดละ 1.8 นะครับส่วนซานเดฟยอร์ดเมื่อออกเยือนนะครับ 5 นัดหลังสุดก็ยิงได้ถึง 9 ประตูคิดเฉลี่ยนัดละ 1.8 แต่เกมรับยังเป็นปัญหาเช่นเคยครับเสียไปถึง 14 ประตูคิดเฉลี่ยนัดละ 2.8 นะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าไวกิ้งนะครับไม่ว่าจะเล่น 5 นัดหลังสุดก็ดี หรือเมื่อได้เล่นในบ้านถือว่าแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีเกมรุกที่ดุดันยิงเฉลี่ยได้นัดละ 2 บวกกับซานเดฟยอร์ดเมื่อเล่น 5 นัดหลังสุด แล้วก็เมื่อออกเยือนเสียไปเฉลี่ยนัดละ 2 ประตูนะครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับราคาในวันนี้นะครับ ราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดมานะครับให้ไวกิ้งเนี่ยปิดต่อที่ครึ่งลูกทั้ง 2 บริษัทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบส365 หรือคาวก็ดี ส่วนปัจจุบันต้องบอกว่าไหลมานะครับที่ราคา 1 ลูกเลยทีเดียวนะครับให้ไวกิ้งเป็นต่อนะครับเบส365จ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ที่ 0.85 และก็จ่ายน้ำให้กับทีมเยือน 1.05 ส่วนคราวก็จ่ายในราคาเดียวกันเลยครับจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้าน 0.85 และจ่ายให้กับซานเดฟยอร์ทีมเยือน 1.05 ทั้ง 2 บริษัทให้ความสำคัญไปที่เจ้าบ้านอย่างไวกิ้งชัดเจนนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาพูนะครับทั้ง 2 บริษัทมีการปรับลดพูเจ้าบ้านลดลงทั้ง 2 บริษัทตามราคาแฮนดิแคปนะครับปัจจุบันเบียร์365บอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 1.50 คราวบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 1.51 ปรับลดลงเห็นไหมครับทั้ง 2 บริษัท ส่วนผู้เสมอมีการปรับเพิ่มขึ้นทั้ง 2 บริษัทเช่นเดียวกันเบียร์365บอกว่าถ้าเสมอกันจ่าย 4.50 ปรับเพิ่มขึ้นคราวจ่ายอยู่ที่ 4.5 ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกัน และนะครับจ่ายพูทีมเยือนปรับเพิ่มขึ้นทั้ง 2 บริษัทเบส365บอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะโทษทีครับถ้าทีมเยือนชนะจ่ายถึง 6.50 และคราวบอกว่าถ้าทีมเยือนชนะจ่ายที่ 5.60 นะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้พูทั้ง 2 บริษัทนะครับ ให้ความสำคัญไปที่ Viking FK นะครับว่าจะบุกเข้าใส่อย่างแน่นอน และนะครับพู 1.50 กับราคาแฮนดิแคปนะครับลูกหนึ่งของเบส365 นั้นเป็นราคาที่อยู่ในหน้าบอลต่อ 1 ลูกที่จะสามารถชนะราคาไปได้ นะครับการที่ไวกิ้งจะสามารถชนะกินราคาแฮนดิแคป1ลูกก็ต้องยิงด้วยสกอร์ห่าง 2 ประตูต่อ 0 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถการันตีประตูจากไวกิ้ง FK ได้ 2 ประตูเป็นอย่างน้อยนะครับซึ่งสถิติที่เราเจาะเมื่อสักครู่ไวกิ้งเองก็ยิงเฉลี่ยนัดละ 2 ประตูด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลอยู่นะครับ นี่นะครับเช็คตามราคาพูหนังสือผู้เล่นคนที่12นะครับบอล1ลูกพู 1.47 ถึง 1.50 นะครับคือราคานะครับพูในหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคาไปได้ ซึ่งเมื่อสักครู่นะครับไวกิ้งนั้นจ่ายอยู่ที่ 1.50 อยู่ในหน้าบอลต่อ 1 ลูกนะครับที่จะสามารถชนะราคาไปได้ ถือว่าเข้าตำรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว VIP ฟุตบอลแนวทางสูงแรกเสือฮอตในค่ำคืนนี้ ไปฟุตบอลนอร์เวย์เทปเบลิเกนนะครับเตะเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับคู่ระหว่างไวกิ้ง FK พบกับซานเดฟยอสรอราคาในการเข้าทำที่ครึ่งแรกนะครับที่ราคา 1 ลูกหรือ 0.75 ลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันที จากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคย สวัสดีครับ